ผมเห็นอะไรมาเยอะนะในบางสถานการณ์นั้นผมคงจะแก้ไขปัญหาให้กับบ้านเมืองได้ดีกว่าคนที่ทำอยู่ในที่ผ่านมาและทำไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nation Insight รายการวิเคราะห์เจาะลึกรอบด้านกับผมบากบั่นบุญเลิศ และคุณวีรศักดิ์พงศ์อักษรถึงตอนนี้พูดกันเยอะครับ นายกขัดตาทัพ นายกสำรองรอขัดตาทัพไปข้างหน้าและว่าด้วยนายกชั่วคราว นายกคนที่สามครับ
ปัญหาคือ นายกคนปัจจุบันเขายังนั่นเนี่ยฮะยังไม่หลุดจากตำแหน่งนะครับ
ใช่
แต่ทำไมทางการเมืองเขามองไปอีก step หนึ่ง ถึงขั้นว่านายกคนต่อไปแล้ว
ครับ
แล้วก็บอกนายกคนต่อไปเนี่ยน่าจะอยู่ใน3คนที่เห็นเมื่อกี้ นะไม่น่าจะพ้นจากเนี้ย
ปัจจัยหลักมาจากการติดกับดักว่าการพักการทำหน้าที่ของนายกแพทองธารชินวัตรและถึงตอนนี้คอการเมืองนักการเมืองนักวิชาการก็พูดกันอยู่เรื่องเดียวนี่แหละ ท่าที่หลังจากนี้ รัฐบาลนี้จะไปทางไหน
ลาออกก่อนศาลวินิจฉัยซึ่งวิธีนี้ก็ต้องประเมินหลังจากที่ส่งเอกสารแล้วประเมินคิดว่าโอ้โดนแน่ๆเนี่ยลาออกก่อนไหมนะหรือว่า
ทางออกมี3ทาง
ส่งข้อมูลเต็มที่สู้เต็มที่
ครับ
จนยกสุดท้าย ไปลุ้นที่ศาล
ไปลุ้นที่ศาล พูดง่ายๆคือสู้คาเวทีกันเลยล่ะถ้าเป็นแบบเนี้ย
อันที่สามยุบสภาถามว่านายกรัฐมนตรีถูกพักการทำหน้าที่เนี่ยรักษาการนายกรัฐมนตรีที่ชื่อ คุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ย ยุบสภา
พี่วีประเด็นยุบสภานี่แหละนำไปสู่เรื่องของการหารือกันอย่างไม่เป็นทางการในที่ประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับแต่ไม่มีการบันทึกครับ
ครับ ถ้าถาม
เหตุผลเพราะว่าต้องถามก่อนว่า ตกลงครม.รักษาการและรองนายกรักษาการเนี่ยทำหน้าที่ได้แค่ไหน
เพราะตอนแรกเหมือนจะมีมันเป็นมติเลยเพราะมีการถามกฤษฎีกาด้วยนะเอาสองคนนี้ก่อนถึงว่ากฤษฎีกาว่าไงสองคนนี้รู้สึกเหมือนว่ายุบสภาได้นะ
เอาฝั่งนี้ก่อนนี่คือมือกฎหมายของพรรคเพื่อไทยครับอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิล บอกว่าถึงตอนนี้มันยังเป็นเรื่องที่สรุปกันไม่แน่ชัด เพราะแม้แต่ผู้ทรงคุณวุฒิทางกฎหมาย อย่างคุณวิษณุก็มีความเห็นต่างกันออกไปและไม่ได้มีการบันทึกความเห็นเหล่านั้นในที่ประชุมครม.แต่อย่างใด
อันนั้นจริงฮะจริงฮะถามอาจารย์วิษณุเนี่ยเวลามีข้อกฎหมายตอนนั้นนักข่าวชอบถาม
ครับ
มีสองความเห็นถกเถียงกันมานานเรื่องนี้ถกเถียงตลอด
ครับ
นะตอนที่ลุงตู่ลุงป้อมก็ถกเถียงกันนะ ความเห็นแรกรักษาการนายกสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างเหมือนนายกอีกความเห็นมองว่าไม่ได้
นี่ ครับ
อำนาจนายกเป็นอำนาจเฉพาะตัวอำนาจการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีกับอำนาจยุบสภาเป็นอำนาจเฉพาะตัวที่สภาเขายกให้คุณ
ครับ
ไม่ใช่ยกให้รักษาการเพราะฉะนั้น ทำไม่ได้
แต่ตัววิษณุ
ผมเห็นไปทางที่ทางว่าสามารถยุบสภาได้ นี่ ยุบสภาได้นะอาจารย์วิษณุ
อยู่ที่ พระเจ้าอยู่หัว ท่านจะทรงลงพระปรมาภิไธยหรือไม่ นี่ อาจารย์วิษณุไปทางนั้น
และคนที่ออกมายืนยันว่าในที่ประชุมครม.นั้นมีการพูดเรื่องนี้และก็สอบถามความเห็นของสำนักงานเลขากฤษฎีกาคนที่ออกมายืนยันคือคนนี้ฮะ รักษาการนายกรัฐมนตรีครับ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยครับ ออกมาบอกว่าเรื่องนี้ในที่ประชุมเนี่ยมีการหารือกันเป็นการมอบอำนาจหน้าที่
ครับ
และเลขากฤษฎีกาเนี่ยก็ได้พูดความเห็นและแนะนำ แต่มันไม่ใช่ข้อบันทึกที่บันทึกไว้ในที่ประชุมนะ
เป็นมติ
เป็นเพียงการยกตัวอย่างการปกครองในระบอบรัฐสภาแบบเวสต์มินสเตอร์ของอังกฤษ
โอ้โหนี่ คือ อันนี้ใจและตอนแรกมีบางคนรู้สึกว่าจะให้บันทึกเลย ว่าข้อเสนอแนะ ของเลขาธิการนั้นลงเป็นมติบันทึกเลยว่ายุบสภาไม่ได้
ใช่
แต่คนที่คัดค้าน ในครม.
ในครม.เนี่ย
ผมเซอร์ไพรส์คนที่คัดค้านว่าห้ามบันทึกเนี่ยมันเป็นข้อแค่ข้อแนะนำ ผมเซอร์ไพรส์คนที่คัดค้าน
คนคนนั้นคือ นี่เดิมเป็นรองนายกนะตอนนี้เป็นรัฐมนตรีชื่อ
สมศักดิ์
สมศักดิ์เทพสุทินครับนี่
เรียนวิศวะวะ
วิศวะครับมือเก๋าทางการเมืองเป็นรัฐมนตรีมาแทบทุกกระทรวงแล้วล่ะ
บอกและเป็นข้อเสนอแนะ
ใช่
ไม่ใช่มติ และ แน่นอนครับไปใน Facebook ส่วนตัวของท่านเลขาประกรณ์นิลประพันธ์ซึ่งท่านเนี่ยตั้งเป็น private ไว้ แต่ว่าคนเอาไปขยายโดยไม่ได้ขออนุญาต ไม่ใช่ public นะแต่ผมเนี่ยขออนุญาตแล้ว
ขออนุญาตเลขามายัง
ขอแล้ว
บอกเลยไหมว่ามาขออธิบายด้วย
ขอแล้วว่าจะมาพูดเนี่ยแต่ท่านบอกกันอย่าขยี้มาก
เลขาประกรณ์ท่านบอกว่ายังไง
ผมอธิบายว่าตามปกครองในระบอบประชาธิปไตยของบ้านเราเนี่ย การเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรีและการยุบสภาเนี่ย เป็นอำนาจเฉพาะตำแหน่งนายกเท่านั้น
ครับ
ก็เหมือนที่อาจารย์วิรุว่าแนวทางหนึ่งคือเป็นอำนาจเฉพาะตัว
อืม อืม อืม
เช่นเดียวกับกลุ่มประเทศที่ปกครองในระบอบรัฐสภาแบบเนี้ยเวสต์มินสเตอร์เนี่ยนะเป็นไปตามหลักความไว้วางใจคือสภาเนี่ยเขาไว้วางใจ ให้นายกให้คนเนี้ยนายกเนี่ยเป็นนายก
ทำหน้าที่เป็นนายก
ความไว้วางใจนะไม่ใช่ไว้วางใจว่าให้ท่านรองภูมิธรรมเนี่ยเป็นนายก
มาทำหน้าที่เป็นนายก
ไม่ใช่
ซะเมื่อไหร่เรา
หลักการแค่นี้เลยแนะนำที่ครม.บอกว่า นายกรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยยุบสภาไม่ได้
นี่เป็นความคิดเห็นของเลขาธิการกฤษฎีกาตอนนี้ดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปี62นะพี่ประกรณ์ <laughs> นี่จะ6 ปีแล้วเป็นความเห็นที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งและในทางการเมืองตอนนี้ พอมองเห็นจุดอับเขาก็พูดถึงทางเลือก
เห็นยังพี่โอเมื่อก่อนยังมีทางเลือกอย่างน้อยสองทาง
ใช่
นะก็คือว่าลาออก ยุบสภา แต่พอพูดถึงว่าจะยุบสภา ไม่ได้เอาละสิถ้าเป็นนั้นจริงนะ
ยุบสภาไม่ได้ยุ่งเลย
ถ้ายุบจริงๆนะผมว่ายุ่งอีกไหม
ใช่
ยุบสภาถูกตีความอีกเพราะฉะนั้นเหมือนว่า
โอ้
สถานการณ์ตอนนี้บีบให้ไปสู่ทางตันทางเดียวถ้าเกิดว่า
ถ้า
มีทางตันวิกฤตทางการเมืองเนี่ย
ใช่
ลาออกมันจะไปทางนั้น
ทางตันนั้นคือทางตันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าตกลงข้อหาลือและคลิปหลุดเข้าข่ายขาดจริยธรรมหรือไม่นายกรัฐมนตรีมีสองทางหนึ่งหมดหน้าที่สองคือลาออกไว้ก่อนและถ้าลาออกก็จะมีสองทางเลือกเนี่ย ทางเลือกแรกถ้านายกลาออก
ถ้า ในมุมของเพื่อไทยเรามองในภูมิเสียงของเพื่อไทยเนี่ย
ใช่
ถ้าลาออกคนต่อไปที่จะพูดถึงเนี่ยก็มีอยู่สองคนนี้
นี่ไง
ที่คิดว่าเพื่อไทยจะสนับสนุนมีอยู่สองคนนี้ครับคนหนึ่งอาจารย์ชัยเกษมนี่เป็นปฏิริษีเบอร์3ของเพื่อไทย
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
เบอร์ 3ครับ
อันดับ 3และตอนนี้เราเห็นภาพหนึ่งอาจารย์ชัยเกษมออกมาเสมอในสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อชี้แจงว่าตัวเองไม่ได้ป่วยพร้อมที่จะทำหน้าที่
ไอ้นั้นหนึ่ง
ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุ
ไอ้นี้อาจจะมีความเสี่ยงตรงที่ว่าพรรคร่วมแตกแถวไหมนี่น่าสนใจเพราะ
น่าสนใจ
มีบางพรรคผมว่าแตกแถวแน่นอน
แตกแถวแน่
<laughs> ให้บอกไหมพรรคไหนอย่าบอกเลยนะ
เอาไปดูเองพรรคน้ำเงินนั่นแหละพรรคน้ำเงินออกแดงๆนั่นแหละ
พรรคอะไรวะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไอ้นี่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะยังอยู่ในแคนดิเดต
ใช่
แล้วแต่ท่าน
และอย่าลืมนะครับรอยต่อของรัฐบาลเฉพาะกิจมันเกิดขึ้นเพราะมิสเตอร์ประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละ
ใช่ไหม และตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นว่าท่านอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยออกสื่อเยอะผิดปกตินะให้สัมภาษณ์ทุกสื่อให้สัมภาษณ์หลายที่ให้สัมภาษณ์
ใช่ ใช่
NationTV ด้วย และล่าสุดเพิ่งแม่สัมภาษณ์พวกเรามานี่นะ ให้สัมภาษณ์เยอะ
บอก
ผมอยู่ในภาวะปกติอันนี้ตอบเรื่องของสุขภาพก่อน
นี่หนึ่ง แข็งแรง
ตอบเรื่องสุขภาพก่อนนะ
ไม่มีอะไรเลยเดินเหินไม่มีอาการเป๋ไปเป๋มาผมไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอีกแล้ว
ความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลชินวัตรถูกมองว่ามีดีลอะไรหรือไม่
ท่านบอกว่าไง
ก็มีแต่ว่าท่านหารือคุยอะไรผมก็ตอบท่านแต่จะช่วยเหลืออะไรพิเศษนั้นไม่มี
ไม่มี
นะและที่น่าสนใจ
คือ
ถ้าให้เป็นนายกเนื่องจากผมมีประสบการณ์
ครับ
ผมก็ยังคิดว่าในบางสถานการณ์นั้น ในบางสถานการณ์นั้น ผมคิดว่าผมจะแก้ไขปัญหาบ้านเมืองนั้นได้ดีกว่า พอดนี้ตรงนี้น่าสนใจ ได้ดีกว่า คนที่ทำอยู่อย่างที่ผ่านมา
นี่ฟังพี่วีพูดนะไม่เท่ากับฟังอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริพูดว่าตัวเองจะทำหน้าที่ได้ดียังไง ลองไปฟังดูครับ
ข่มคนเท่ากับว่าผมอยู่ในภาวะปกติไม่มีอะไรเลยตอนนี้ ไม่มีปัญหาเลยการเดินเหินผมก็ไม่มีการที่จะเป๋ไปเป๋มาไม่มีหมดทุกอย่าง ก็ถือว่าเป็นแล้วแต่นะเรื่องอย่างนี้นะ ฟ้าบันดาลโชคสนา <laughs> โชควาสนากันแล้วแต่หรือจะคิดยังไงก็แล้วแต่แต่สรุปว่าคือผมไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วไม่ใช่ระดับหนึ่งหมดเลยฮะถ้าให้เป็น นะฮะเนื่องจากผมว่าผมมีประสบการณ์ผมเห็นอะไรมาเยอะนะผมก็ยังคิดว่าในบางสถานการณ์นั้นผมคงจะแก้ไขปัญหาให้กับบ้านเมืองได้ดีกว่าคนที่ทำอยู่หรือที่ผ่านมาแล้วทำไป
นี่
ได้ดีกว่าคนที่ผ่านมาบางสถานการณ์บางสถานการณ์
อาจารย์ชัยเกษมมั่นใจครับ ว่าสามารถทำหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีในบางสถานการณ์ได้ดีกว่าคนที่ทำอยู่ แต่อาจารย์ชัยเกษมท่านมีฟุตปรินท์และเป็นจุดอับอยู่ 2-3 เรื่องนะ
เรื่องแรกเลยฮะว่าด้วยจุดยืนมาตรา112
ฟังเดียวพี่วีรายการ Nation Insight เราเคยเอาแถลงการของอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริตอนเกิดกรณีเรียกร้องมาตรา 112 และแฟลชม็อบ
ให้ปล่อย
อาจารย์ชัยเกษมออกแถลงการแสดงจุดยืนมาตรา 112 ด้วยการเขียนจดหมายเปิดผนึกเรียกร้องให้พิจารณาปล่อยนักโทษทางความคิดเห็นที่แตกต่างทางการเมืองนี่แหละ
ครับ
เพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นในระบบยุติธรรม และแก้ปัญหาการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อจำกัดความคิดเห็นจากประชาชนที่แตกต่างจาก
ก็โอเคนะฟังจุดยืนแล้วก็โอเคนะพี่โอ
รัฐบาล โอ้แต่ตอนนั้นผลตอนนั้นเปรี้ยงเดียว
อีกฝ่ายหนึ่งไม่โอเคด้วยรู้สึกตอนหลังจะ ปลดออกใช่ไหมถอดออกใช่ไหม
ถอนออกเลย
ถอดออกนะ
เหนือกว่านั้น
ครับ
คุณชัยเกษมพูดในสถานการณ์ในปัจจุบันที่คุณแพทองธารเนี่ยเจอมรสุมการพักการทำหน้าที่ พี่วีเป็นแบบนี้เนี่ยพูดง่ายๆผมยังไม่ขยับอ่ะ พร้อมจะเป็นขุนซะแล้วอ่ะ
เออ
ยุ่งเลยครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วจุดยืนพรรคร่วมจะเอายังไงอ่ะพี่วี
เออเออ
พรรคร่วมมีทางเดียว
ครับ
ตอนนี้พรรคร่วมทั้งหมดมี261เสียง ท่านเสียชีวิตไป1คน
ตอนนี้เหลือ 494
จากเดิม 262
2ของเพื่อไทยอ่ะ
ถ้าโหวตฝั่งนี้จะได้261แต่ถ้าไปโหวตฝั่งนู้นอ่ะอนุทินมีเท่าไหร่รวมกับฝ่ายรวมกับเพื่อไทยไอ้พรรคประชาชน
233เหรอ ก็233ไง
233ครับ เสียงอนุทินไม่ถึงครึ่งครับ
นอกจากว่าไอ้ฝั่งนี้แหละ เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจไปหนุนฝั่งโน้น
ไปหนุนฝั่งนู้น
มันถึงเกมมันถึงจะพลิกครับ
หนุนฝั่งนู้น ครับ
ตอนนี้สภามีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่พี่บี
494ครึ่งหนึ่งก็247เกินตอนนี้ฝั่งรัฐบาลเกินไป14เสียง
เกิน ฝ่ายค้านต่ำกว่าครึ่ง
ต่ำ 14เสียง
14เสียงเห็นไหมล่ะ
ไปกลับก็28เหรอ
28เสียง หัก3เสียงไปด้วยนะหัก3เสียงไหน3เสียงของประชาธิปัตย์ 4เสียงประชาธิปัตย์3เสียงรวมไทยสร้างชาติไป
รอ รวมไทย อ๋อก็หายไป
รัฐบาลก็เสียงเกินกว่าฝ่ายค้านอยู่22เสียง เพราะฉะนั้นท่านนายกคนที่3เกิดมาเมื่อไหร่ท่านบอกได้เลยอยู่ในเนี้ย
ครับ <laughs> นายกคนที่หนึ่งของสภาชุดนี้นายกเศรษฐาทวีสินนายกคนที่สองคือคุณแพทองธารชินวัตรนายกคนที่สามในสมัยสภานี้จะมีหรือไม่
น่าติดตามอ่ะ
60 วันนี้ ก็น่าจะทราบแล้ว
ตอนนี้ได้ยินว่านายกแพทองธารน่ะ มีจิตใจที่เข้มแข็งบอกว่าสู้ต่อนะ
สู้ต่อไหม
สู้ต่อแต่สู้แล้วเนี่ยกลไกในการตัดสินใจไม่ได้อยู่ที่นายกแพทองธารนะ
ส่วนหนึ่งของตัวแปรสำคัญในการกำหนดทิศทางคือความขัดแย้งกันอย่างหนักระหว่างน้ำเงินกับแดงเบรกหน้าครับแดงน้ำเงินสงคราม10 ยก
อาจารย์ชัยเกษมนิติสิริบอกว่าถ้ามีความเป็นไปได้จะดึงพรรคภูมิใจไทยมาร่วมรัฐบาลอีกรอบหนึ่งแผลยังสดๆ และอย่าลืมในรอบ1 ปีที่ผ่านมา เพื่อไทยและน้ำเงินเปิดศึกกันทั้งหมดร่วม10 ยกพี่วี
ถึงแล้วเหรอ
10 ยกครับ
โห
ไปดูกันดีๆนะ
ยกแรกเลยเอาเลย
ยกแรกจำได้ไหมคดีพิเศษ
ครับ
คดีพิเศษว่าด้วยเรื่องอั้งยี่ซ่องโจร
ว่าด้วย หัวสวเนี่ยแหละ
หัวสวครับ
ครับ
รัฐบาลเพื่อไทยและ ผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมเดินหน้าบอกว่าคดีสวเข้าข่ายอั้งยี่ซ่องโจรและฟอกเงินครับ
และกว่าจะถึงวันนี้จำกันได้นะฮะ กรรมการไม่ครบนะฮะ
ใช่ครับ
กรรมการ <laughs> ของดีไอคณะพิเศษเนี่ย คดีพิเศษเนี่ยไม่ครบนะ
ไม่ครบสุดท้ายถอนว่าด้วยเรื่องอั้งยี่ไปเหลือแต่หัวกับฟอกเงินครับรอบนั้น
ต้องใช้วิธีอื่น น้ำเงิน
กรรมการ4 คนไม่เห็นชอบ3 คนงดออกเสียงครับ นี่ ตอนนั้นอดีตอะไรตรวจสอบสวมีอย่างน้อย138 คนหัวสวครับ
140 คน138 คนเป็นสวปัจจุบันและอีก2 คนเป็นสำรองฮะ ยกแรกถือว่าใครแพ้
ยกแรกถือว่าแดงชนะ
แดงชนะ
แต่น้ำเงินก็แผลงฤทธิ์ทำให้คดีอั้งยี่น้ำเงินชนะครับ
ครับ
ยกสองมาอีกว่าด้วยเรื่องอะไรว่าด้วยเรื่องของ ตอนนั้นพี่วี
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยปรับครม.
เนี่ย
ยกสองเนี่ยน้ำเงินแพ้เลย
ครับ
รัฐบาลเพื่อไทย261ปรับครม.
ภูมิใจถอนตัว
69 เสียงไปเป็นสสฝ่ายค้านถือว่าแพ้ไหม
ครับ ก็แพ้ฮะ
แพ้หลุดจากเก้าอี้ครับ
มันต้องเป็นรัฐบาล ครับ
หลุดจากเก้าอี้น้ำเงินแพ้
ยกที่3
ไอ้นี่โอแดงถูกศอกแล้วเลือดอาบเลย จากเรื่องอะไรจากเรื่องนี้แหละครับ
ครับ
พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์สวไปจับมือกับกลุ่มน้ำเงิน ทำหนังสือต่อประธานวุฒิ ขอให้ส่งเรื่องปปช.พิจารณา ว่าพลตำรวจโททวีสอดส่องและคุณยุทธนาแพรดำเนี่ย
ครับ
นะครับผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงกรณีกล่าวหาว่าวัวสวประธานทำหนังสือถึงปปช.ทันที
ภายในวันเดียว
และทำหนังสือส่งไปถึงศาลรัฐธรรมนูญในวันเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
เรื่องของความเป็นรัฐมนตรีของคุณภูมิธรรมเวชยชัยแล้วทวีสอดส่อง
ครับ
ปรากฏว่าศาล ตัดสินว่ากรณี
ศาลสั่งให้พลเอกทวีสอดส่องเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่เฉพาะส่วนนะเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในศาลรัฐธรรมนูญนะแทนที่แบบหยุดไปหมดเนี่ยเฉพาะส่วนที่กำกับดูแล
ใช่
DSI ฮะ
ใช่
ส่วนอื่นทำหน้าที่ได้ปกติ
ส่วนคุณภูมิธรรมไม่ต้องทำหน้าที่ต่อไป
ครับ
แดงถูกศอกน้ำเงินนั้นเลือดอาบเลย
แต่เรื่องนี้ศาลยังขอข้อมูลเพิ่มเติมนะ
ขอข้อมูลเพิ่มเติม
ยังไม่จบนะฮะ
ยังไม่น็อกนะเลือดอาบเลยอันนี้ยกสาม
ยังไม่น็อกนะ <laughs> ยกสี่ฮะ
ยกสี่น้ำเงินแพ้แตกว่าด้วยเรื่องหัวสว ฝ่ายแดงชนะครับจากกรณีเรื่องของ คดีพิเศษรับเรื่องหัวสวเป็นคดีพิเศษล็อกตัวสว พบผิดปกตินำไปสู่การออกหมายเรียกรอบแรก53รายล็อตต่อไปพี่วีรวมทั้งหมดกี่ราย
ตอนนี้รวมแล้ว6ล็อตเนี่ย162แล้วล็อตแรกเนี่ย55นะ
ยกนี้ น้ำเงินและสวแพ้แตกครับ
ครับ
แพ้แตกพ่ายศึกตอนนี้ยังกระเจิงกันยังไม่จบ
ยก5ล่ะ
ยกห้าครับหมัดต่อหมัดเลยครับ
นี่
หมัดต่อหมัดว่าด้วยเรื่องของอะไรเรื่องของสว สมาชิกวุฒิสภาด้านความมั่นคงเรียกร้องให้คุณแพทองธารเนี่ย นะครับลาออกจากตำแหน่งและหยุดปฏิบัติหน้าที่จากคลิปเสียงของฮุนเซนและร้องต่อประธานวุฒิสภา
ครับ
คำร้องบอกว่าไม่ปล่อยให้บุคคลที่เป็น ฝั่งตรงข้ามกับประเทศไทยเนี่ยบริหารราชการแผ่นดินไปได้แม้แต่วินาทีเดียวจึงเสนอถอดถอน
และ แล้ว20ก็เสนอถอดถอนเลยครับ ส่งไปที่ นี่เลยฮะ ของตุลาการ
ศาลรัฐธรรมนูญเลยครับ
ถูกต้องเลยฮะต้องบอกว่ายกนี้ คือทางน้ำเงินเนี่ยเห็นจุดอ่อนใหญ่มาก
โอ้โห ใช่อย่างมากเลย
ซ้ำเลยนี่
เปรี้ยงเดียวครับแดงฮึดสู้ในยกที่6ครับ นี่ ปรากฏว่าในยกที่6 1 กรกฎาคมช่วงเช้ามีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า
ครับ
ครม.แพงทอทานให้ควบ รัฐมนตรีวัฒนธรรมนี่ฮึดสู้
หลังจากที่ยืดเยื้อมาหลายวัน
นายกพักการทำหน้าที่รัฐมนตรีเนี่ยต้องอยู่ต่อแพทองธารเลยอยู่ต่อในสถานะความเป็นรัฐมนตรีนี่ฮึดสู้เลยนะ
สู้เหรอถือว่าสู้เหรอ
แก้เกมเลย หมากอ่อนซ้อนเรืออะไรเนี่ย ยก7
ยกเจ็ดต้องบอกว่าแดงโดนนับแต่ยังไม่นับ10นะแต่ถือว่านับ8ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่วีถ้าเป็นมวยเนี่ยนะพอศาลรัฐธรรมนูญ
ใกล้แล้ว
วินิจฉัยและสั่งให้แพทองธาร
หยุด
หยุดปฏิบัติหน้าที่ตามคำร้องของประธานวุฒิสภา นี่คือการนับ8เลยครับ
และถ้าดูบรรยากาศให้เล่าบรรยากาศเนี่ย ก่อนจะนับ8เนี่ยโดนชกมันน่วมแล้ว
ท่วมแล้ว
คืองึดสู้มาระยะยืนมาระยะจนกรรมการเห็นว่าไม่ไหวแล้วต้องนับ
ใช่
8แล้ว
สงครามแดงกับน้ำเงินในยกนี้นะครับถือว่ารุนแรงที่สุดครับ และพอยก8ปึ้งปรากฏว่าน้ำเงินไปจับมือกับส้ม พี่วีเป็นสีอิฐดีลลับที่พูดคุยกันตอนนี้เขาไม่เชื่อแต่พอคุณทอมบอกว่าตอนที่เขาคุยกับผมอยู่ด้วย
ครับ
คราวนี้น้ำหนักลดลงทันที
คุยกันจริง
คุยกันจริงแล้วเป็นปฏิบัติการเรื่องอะไรรู้ไหม
ครับ
นายกชั่วคราว
นี่ไง
นี่ไงเป็นยก8ที่หมัดต่อหมัดเลย ยก
ยก 9
9มาอีกว่าด้วยเรื่องเขากระโดงนำแดงไม่ยอมครับ
ครับ
ปรากฏว่าแดงยกว่าด้วยเรื่องสอยเขากระโดงมาอีกรอบโดย
มาอีกแล้วครับบุคคลที่ได้ยินชื่อมาตลอดคุณสุมา
กุสุมาวตี
ลวตี
สิริโกมุต
อดีตผู้สมัครสว
ร้องต่อ DSI พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำให้ตรวจสอบการดำเนินคดีในกรณีที่ดินเขากระโดง
นี่คนรับเรื่อง
โอ้โหผู้รับนี่ผอ.กองคดีคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
คำร้องขอให้ดำเนินคดีกับอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ตอนนั้น
และพรรคพวก
ครับ
กรณีออกโฉนดและก็ใช้คณะกรรมการตามมาตรา 61 เนี่ยไปดำเนินการครับ
หากเป็นกรณีที่ดินของรัฐที่ไม่สามารถออกโฉนดที่ดินแก่เอกชนได้เหตุใดนายอนุทินจึงมีการตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อหาช่องกฎหมายที่เอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องกลุ่มนายเนวินชิดชอบนี่
เห็นหรือยังครับ
และที่สำคัญคือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนใหม่
รับลูกเลย
ท่านรองภูมิธรรม พูดแล้วเรื่องของกระโดง
ใช่ เรื่องเขากระโดงจะเป็นหมัดที่ฮุกที่จะล้มน้ำเงินได้หรือไม่ไม่มีใครรู้แต่เกมนี้แดงกับน้ำเงินสู้กันหมัดต่อหมัดและถึงตอนนี้ยก10ครับ
ครับ ยก10เลย
ยก10ครับนายกรัฐมนตรีแพทองธารยืนยันชัดเจน ยก10ไปสู้กันที่ศาลครับ
เหรอไม่ยุบไม่ลาเหรอ
ไม่ลาออกไม่ยุบสภา
ครับ
และเดินหน้าต่อไป นะครับประเด็นที่คุยกับฮุนเซนนั้นเพราะมีเจตนารมณ์ที่ดีไม่เกิดความสูญเสียไม่เกิดการสู้รบที่บาดเจ็บ
ครับ
แต่กรณีนี้อาจจะไม่ถูกใจประชาชนบางกลุ่ม
วิธีการอาจไม่ถูกใจ
เพราะฉะนั้นยก10ของศึกสงคราม ว่าด้วยเรื่องน้ำเงินกับแดงอ่ะ มันจะไปตัดสินกันที่ศาลรัฐธรรมนูญครับ
โอ้นี่ถือว่า10ยกของสงครามแดงน้ำเงินตอนนี้ยังไม่จบนะฮะ ถูกนับไปพอสมควรเหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้ฮะ
พี่วี ไม่ว่าแดงชนะไม่ว่าน้ำเงินชนะ สงครามนี้จะไม่มีวันบรรจบเหมือนเดิมครับ
โอ้นี่ก็บอกให้จับตาเลยเพราะแดงกับน้ำเงินนั้นถึงแม้เป็นความขัดแย้งของสองสีสองพรรคแต่ย่อมส่งผลกระทบต่อภาพใหญ่ของประเทศนะฮะ NationInsight นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แปรงตังมาริโรส น้ำยาบ้วนปากเพื่อทำความสะอาดปากและช่องปากจากสิ่งมีชีวิตอนุภาพขนาดเล็กนาโน ในอากาศที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์และสัตว์ และแบบผงไบโอนอก สั่งซื้อได้ทาง 092-281-2919 085-660-8565 เว็บไซต์ tpipoline.com Line @tpipl Lazada Shopee Villa Market Gourmet Market Top